สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันยืนอยู่ที่วัดป่าถ้ำวัวนะคะ ด้านหลังเป็นสายน้ำนะคะ วันนี้ได้มาทำบุญที่วัดป่าถ้ำวัวนะคะ ด้วยการร่วม ทำบุญซื้อที่นะคะ สร้างโรงพยาบาลศรีสังวาลย์ ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ซึ่งหลวงตานั้น ท่านก็ได้ รับเป็นเจ้าภาพนะคะ ในการที่จะให้คนมาร่วมทำบุญ กับทางวัดป่าถ้ำวัวนะคะ แล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์นะคะ ที่ได้ก็จะนำไป สมทบซื้อที่ หลังโรงพยาบาลศรีสังวาลย์แม่ฮ่องสอนนะคะ แล้วก็มอบเงินทั้งหมดให้กับ โรงพยาบาลค่ะ นี่คือสายน้ำนะคะ ที่ไหลมา แล้วก็นี่คือ บริเวณวัดป่าถ้ำวัวนะคะ อันนี้เป็นศาลา ที่เรียกว่าธรรมศาลานะคะ วัดป่าถ้ำวัวนี้มี ธรรมชาติที่ร่มเย็นนะคะ ด้านนู้นนะคะก็จะเป็นสถานปฏิบัติธรรมค่ะ ซึ่งช่วงนี้ก็มีผู้คนมาปฏิบัติธรรมเยอะเลยนะคะ ค่ะและที่ที่ดิฉันยืนอยู่นี่ก็คือลานธรรมนะคะ ของวัดป่าถ้ำวัวค่ะ และนี่คือป้ายนะคะเมตตาธรรมค้ำจุนโลก นี่คืออาณาบริเวณนะคะ บริเวณรอบๆของวัดป่าถ้ำวัวค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะมีแม่สีนะคะ มาช่วยกันกวาดลานธรรมค่ะ จริงๆแล้ววัดป่าถ้ำวัวช่วงนี้ก็เปิดตลอดเลยนะคะ ก็นำผลตรวจ ATK มานะคะที่วัด แล้วก็ท่านก็สามารถมา ปฏิบัติธรรมที่นี่ได้นะคะ โดยการนำของหลวงตาสายหยุดนะคะ วันนี้ดิฉันมาทำบุญนะคะ ก็รู้สึกอิ่มใจอิ่มบุญค่ะ แล้วก็ที่นี่เลี้ยงอาหารเจนะคะ เป็นอาหารบริสุทธิ์ค่ะ ไม่มีเนื้อสัตว์ปะปนนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ให้ทุกท่านมาปฏิบัติธรรมนะคะ ในช่วงเข้าพรรษานะคะ ที่วัดป่าถ้ำวัวแห่งนี้นะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะก็ขอจบลงตรงที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ